นะ
嗯，俺那吧，啊啊不得了，快嘛要过来个浪去嘛。
ก็ก็ดิฉันชื่อบูเดอร์นะครับ
어제俺那买的表错哈，去年表一组头家那面呢，一组头到那没那面个要回家。
ก็ก็ขอบคุณสำหรับน้ำพลังงานแม่เหล็กตัวนี้ที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นโรคมะเร็งเต้านมซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการรักษาหายผ่านน้ำตัวนี้ครับ
有边那俺一组头嘛多块啊，或者叫嘛去小嘛当，干嘛唱个嘛。
ครับเมื่อก่อนที่จะกินน้ำตัวนี้คือเลือดก็มีผิวพรรณก็ไม่ค่อยดีเหนื่อยง่ายนะครับตัวดำด้วย
嗯，那头面一组头到那俺个没来后个呢，他嘞，然后提边那面呢，面个人就在吃的的嘛，面那边提前啊来爱毛面。
ก็หลังจากได้มาดื่มน้ำตัวนี้ก็มีกำลังขึ้นผิวพรรณและก็ดูดีขึ้นก็อยากขอบคุณท่านประธานแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าด้วย
嗯，我去红红镇那也是吧，把地铁也整一把提时间有一两千年那边啊。
ก็ได้ติดตั้งเครื่องตัวนี้ได้เดือนกว่าแล้วติดเดือนสิงหาครับ
嗯，个嘛要你得嘞，
Lama chondong
有个那路，那个船那那那他怕着了来毛面要那路，要那路提高了的那毛面了，一嘛几个他西来，
ngao
ครับ
人 家接那要那，俺们都罗罗比别毛面来要那。
ngama dolo bi ithale mo
比他的毛面的，他那那票就嘛，我老穿的衣啊，他们得嘛票不了要牛。
nyobu ngapha.
อ่าครับก็ก็อยากจะหนุนใจสำหรับคนที่เจ็บป่วยนะก็ก็อย่าอย่าอยู่แบบนั้นอีกต่อไปเลยก็ให้มาดื่มน้ำตัวนี้เพื่อที่จะได้รับการรักษาให้หายก็ก็ถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ยังไม่อยากให้ใครต้องจากไปอ่าแต่พอมาเติมน้ำตัวนี้เราจะมีชีวิตที่ที่ดีขึ้นดีขึ้นทุกวันครับ
呃，也得今年出版年那嘛，当要话出版了。
ก็ถ้าเกิดว่าอยากหนุนใจถึงลูกๆเนาะได้เห็นความสำคัญชีวิตของพ่อแม่เพราะว่าเงินไม่ว่าจะเป็นร้อยล้านพันล้านก็ซื้อคืนไม่ได้ถ้าชีวิต
我那有啥嘛呀？俺个爸妈俺呀那个呀，出版的真的那么的。
กับทางครอบครัวของดิฉันก็ไม่ไม่ค่อยมีตังค์ครับก็ได้กู้เขามาติดตั้งเครื่องนี้ครับ
嗯，他们个嘛来，米个人就吃吃嘛，咋哈的呢？
ก็อยากขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ได้มีส่วนในการที่จะมามาช่วยเหลือเขามาแนะนำครับ
嗯嗯。
ขอบคุณครับ